สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวปุกท่านนะครับ คลิปนี้จะแนะนำนะครับสำหรับคนที่กลัวเทคโนโลยีนะครับ ใช้ AI ครับ ซึ่งประกอบด้วยนะฮะ ที่ดังก็คือ ChatGPT Grok Gemini ครับ สอนเล่นหุ้น สอนเทรด หรือว่าลงทุนนะฮะ ก็เป็นการ ได้แรงบันดาลใจจากมีคำถามมาว่า อยากจะเล่นหุ้นสนใจแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะ มันเป็นคำถามที่แหม น่าตอบมาแล้วก็มีขยายประเด็นมากมายนะฮะ มันมีคำหนึ่งที่คนยุคนี้เรียกคนที่ ไม่เปิดใจรับเทคโนโลยีว่าไดโนเสาร์นะครับ นี่เป็นคำเรียกทั่วไปนะ ไม่เปิดใจคือมีสองแบบคือไม่ไว้ใจหรือว่าต่อต้านไปเลยนะ ในสังคมเรามันจะมีคนหลาย generation นะ ตั้งแต่ Baby Boomer ครับ Baby Boomer คือคนที่เกิดหลังสงครามนะกันนะ เอาง่ายๆ แยกง่ายๆ หลังสงครามเนี่ยเป็นช่วงที่แร้นแค้นมากครับ คนจะดิ้นรนต่อสู้นะ อดมื้อกินมื้อนะฮะ หรือว่า ข้าวไม่มีกินหรอกนะฮะ กินหัวเผือกหัวมันฮะ ตอนนั้นทางเนี่ยที่เป็นทางเกวียนนะ ทางเกวียนในดินนะ มีการเสาะทางเข้าไปนะ เกวียนผ่านนะ เปรียบเทียบง่ายๆในภาพนะ ลูกของ Baby Boomer คือ Gen X ครับ ทางที่เป็นเกวียนครับ เริ่มมีลูกรังนะครับ ลูกรังผ่านละ ความเจริญเข้ามาละ ยังคงเป็นป่านะ คือถ้าบอก Baby Boomer คือเป็นป่าทึบนะฮะ Gen X เนี่ยป่าเริ่ม ต้นไม้เริ่มลดลงละ กลายเป็นป่าโล่งนะฮะ ทางลูกรังละ เริ่มสบายครับ แต่ยังดิ้นรนฮะ ลูกของ Gen X คือ Gen Y ครับ สบายละ ทาง จะเป็นทาง ลาดยางครับ รถมอไซค์ขับ โอ้โห แว่นแว่นแว่นกัน หนุกหนานฮะ สบายกว่าครับ ชีวิตสบายกว่า Gen X ชัดเจนฮะ แต่นะฮะ ถึงนั้นก็ยังคงอยู่ในช่วงของ การเปลี่ยนผ่านนะ อนาล็อกกับเทคโนโลยีฮะ โลกของ Gen Y คือ Gen Z ครับ โอ้ชีวิตโคตรสบายเลย มันเป็นเรื่องของออนไลน์ละ ชีวิตเขาออนไลน์ อะไรได้มาง่ายครับนะฮะ ต้องการอะไรก็ได้ง่ายทันทีครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตนะ ง่ายคำตอบง่าย คุยการข้ามโลกได้อะไรก็ง่ายหมดแล้วไม่ต้องรอคอยเหมือน Gen Y Gen X ที่ต้อง Gen Baby Boomer ที่ต้องส่งโทรเลขมั่งจดหมายมั่งความ สบายมันมากขึ้นนะ ทีเนี้ย ความเป็นไดโนเสาร์คือ ความไม่เปิดใจรับเทคโนโลยีครับ ไม่ไว้ใจ ผมว่าสำคัญไม่ไว้ใจ พอไม่ไว้ใจก็ต่อต้านครับผมเคยเป็นนะนี่ผมเคยเป็นในช่วงนึงที่ ตอนนั้น online payment ฮะจ่ายทางมือถือครับ มันเริ่มมาใหม่ๆนะผมก็กลัวนะฮะ ผมกลัวว่ามันจะเป็นสแปมหรือเปล่ามันจะมีการหลอกลวงมันดูดโอ้โหมันจะมีข่าวลือนะว่า โทรศัพท์จะมีการแฮ็กได้ต่างๆนานานะมันน่ากลัวครับผมก็เลยยังไม่เชื่อใจครับ โอนเงินเนี่ยผมต้องไปธนาคาร แต่พอลองเปิดใจลองใช้อยู่นะตอนแรกก็กลัว พอใช้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าโอ้โห ก็ปลอดภัยนี่หว่าเฮ้ยมัน safe นี่หว่า ก็เลยมีความเสพติดครับเชื่อใจแล้วก็ใช้งานต่อไป มันคล้ายกับ คน baby boomer แหละตอนแรกก็ต่อต้านใช่ไหมโอ้พอเริ่มใช้ไลน์เป็นแล้วคราวนี้ ส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารทุกวันนะนี่เป็นความจริงจริงๆอ่ะ สิ่งที่เราต่อต้านหรือเราไว้ใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองเป็นความเชื่อเราเองนะ แค่คุณลองเปิดใจครับนะเปิดใจลองเปิดใช้ดูนะผม ค่อนข้างมั่นใจว่า คุณจะไม่กลัวมันละ อย่าไปกลัว AI ครับ นะ มีคนจำนวนมากนะครับแม้แต่ Gen Y เองก็ตามที่ผมรู้จักนะ กลัวว่า AI จะกลายเป็นภัยคุกคามครับนะ กลัว AI จะมาแย่งงานนะ ซึ่งยิ่งคุณกลัวนะคุณมันจะผลักคุณให้ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่ อยู่ตรงข้าม AI แล้วคุณจะกลายเป็นเหยื่อนะฮะผมมองอย่างนี้นะดังนั้นเนี่ยพยายามครับใช้ให้เป็นฮะรู้ให้ทันฮะเพราะว่า ใน อนาคตนะฮะหรือปัจจุบันก็ตามนะ AI มันสามารถสร้างภาพหลอกลวงไงนะ มันสร้างภาพที่โอ้โหยิ่งคุณ มีความเชื่อเรื่อง พูดถึงการเรื่องศาสนานะโอ้โห ความเชื่อเรื่องเทวดาพญานาคต่างๆนะโอ้โหคุณจะโดนหลอกลวงง่ายมากนะผู้วิเศษเนี่ยนะ ดังนั้นเนี่ย คุณมันต้องเปิดใจรับ AI นะครับ ถ้าคุณไม่เปิดใจรู้ทันมันนะผมว่าคุณจะกลายเป็นคนที่ถูกหลอกง่ายมากเลยนะ โดยเฉพาะการเทรดฮะ ถ้าคุณอยากทำเงินจากการเทรดอยากรวยจากการเทรดนะบางคนสนใจโอเคถ้าสนใจนี่คุณอยากรวยแน่นอนนะคุณอยากทำเงินจากตลาดแต่ว่า คุณไม่เปิดใจรับ AI ผมว่าคุณอันตรายละ เพราะว่าการเทรดแท้จริงอ่ะมันไม่ใช่แค่การซื้อหรือถือนะครับนี่เรามองเนี่ยเอ้ยเส้นทางการเทรดนะซื้อถือยาวรวยรวยง่ายไม่เสี่ยงนี่เป็นแผน ของคนส่วนใหญ่นะ แต่ความจริงไม่ใช่ครับคุณต้องเจอการคิดผิดนะ เจอความหวั่นไหวระหว่างทางนะฮะ เครียดนะฮะ แท้จริงการเทรดคือรวยยากครับเสี่ยงสูงฮะนี่คือความจริงฮะ พัฒนาการการเทรดนะครับ คนที่รวยการเทรดนั้นมันคือเส้นทางสู่ความเป็นเลิศนะฮะ 1% เท่านั้นนะครับที่จะทำเงินจากการเทรดจากการเล่นหุ้นจากการ ลงทุนได้นะ 1% นะฮะมันคือ คุณต้องทุ่มเทอย่างหนักนะครับแล้วก็คุณต้องมีการ adapt พัฒนานะ mindset พัฒนาได้เนี่ยต้องมีฮะ ซึ่ง การเปิดใจรับสิ่งแปลกใหม่เนี่ย และใช้เทคโนโลยีมันเป็นเหมือนกับเบสิกนะฮะ ของคนที่จะชนะได้ ถ้าคุณยังปิดรับเทคโนโลยีคุณไม่เปิดใจรับเรียนรู้มันผมว่า คุณไม่สามารถจะเป็นเลิศได้เลยนะนี่เป็นพูดตรงๆนะ ขั้นแรกของนักเทรดนะครับไม่ว่าคุณจะเทรดลงทุนหรือเล่นหุ้นก็ตามนะ ช่วงแรกคุณต้องขาดทุนก่อน เพราะว่าคุณยังไม่เข้าใจเกมคุณเป็นมือใหม่ แต่ถ้าคุณยังคง มีใจสู้ เปิดใจเรียนรู้หาทางแก้ไขเนี่ยคีย์สำคัญเปิดใจเรียนรู้ ซึ่งคุณต้องใช้เทคโนโลยีช่วยคุณนะ คุณจะพัฒนาครับจากขาดทุนยับเยินกลายเป็นนะครับเท่าทุนอีกไม่นานครับถ้าคุณยังคง มีใจเรียนรู้เปิดใจเรียนรู้คุณจะกลายเป็น นักเทรดที่ได้กำไรเสมอครับ stage 3กำไรสม่ำเสมอซึ่งต้องใช้เวลานะ ดังนั้นเนี่ย adapt ครับ adapt จริงๆอะ เป็น mindset สำคัญเริ่มต้นจากการเปิดใจเรียนรู้จาก AI นะครับนะ กลับมาครับที่ประเด็นใหญ่นะ ผมได้ เอา AI เป็นตัวอย่างนะ ช่วยให้คุณนะ คือเหมือนกับเปิดทางให้คุณแล้วกันเป็นตัวอย่างให้คุณลองเอาไปถามดูเหมือนที่ผมถามนะ ให้คุณเปิดเนี่ย แค่เปิดประตูบานแรกก่อนเนี่ยถามง่ายๆเนี่ยไม่เป็นอันตรายคุณหรอกเนี่ย แล้วคุณดูว่า AI แต่ละเจ้าตอบคุณยังไงครับ เนี่ยผมเอาคำพูดคุณนะที่คุณไปคอมเมนต์ถามเนี่ย สนใจลงทุนหุ้นแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเนี่ย ไปถาม ChatGPT ครับเนี่ย ถาม Grok ฮะ แล้วก็ถาม Gemini ฮะ นี่คือ ChatGPT ครับมันตอบแล้วครับเนี่ย อีก mindset หนึ่ง ที่คนสำเร็จในการเทรดลงทุนหรือเล่นหุ้นนั้นคือครับ คุณต้องอ่านฮะ คุณต้องมีใจรักการอ่านครับ ใครก็ตามที่อ้างว่าโอ้เนี่ย ดูหน้าจอแล้วมันไม่ชัดมันเบลอเนี่ย เอาเงินครับเงินฮะ เอาเงินไปเที่ยวดีกว่าครับนะฮะเอาเงินไปกินบุฟเฟ่ต์ดีกว่าครับนะฮะ เอาเงินไป ซื้อหวยดีกว่า <laughs> ถ้าคุณ ไม่มี จิตเจตนาหรือไม่มีความตั้งใจไม่มีความมุ่งมั่นที่จะอ่านเนี่ยผมว่าคุณไปต่อไม่ได้ละ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้จริงอ่ะคุณจะไม่มีข้ออ้างหรอกว่าเอ้ยเนี่ย ดูจากมือถือมันยากดูจากจอมันยากไม่มีครับ คุณจะไปปริ้นหาทางปริ้นอะไรก็ตามครับที่จะให้คุณอ่านให้ได้ครับ คนที่ มีความตั้งใจจริง จะ มีศักยภาพสำเร็จได้ครับแต่ถ้าคุณไม่ตั้งใจคุณมีข้ออ้างนะจบฮะ ทำเงินเถอะเสียดายเงินฮะ เมื่อคุณถาม ChatGPT ครับมันจะตอบไงฮะเนี่ย มีขั้นตอนนะเป็นยังไงเนี่ยเปลี่ยนมุมมองแยกเนี่ยฮะ เริ่มจากน้อยก่อนยอมรับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เรียนรู้ครับที่สำคัญครับนี่ฮะ มันจะมีเรียกว่า คำถามปลายเปิดหรือว่ามันมีการ list คำถาม ที่จะ ต่อยอด บทสนทนาต่อครับเช่น ถ้าคุณอยากผมช่วยต่อ ถามได้ครับควรเริ่มด้วยหุ้นแบบไหน มือใหม่ควรหลีกเลี่ยงอะไรวางแผนลงทุนเดือนเท่าไหร่ดีนี่ฮะนี่เป็น ข้อดีของ AI ครับมันจะไม่ตอบและห้วนจบครับแต่ มันจะมี เรียกว่าการเชิญชวนให้คุณคุยต่อครับ ซึ่ง เป็นเนื้อหาที่ทำให้คุณนั้น เรียนรู้มากขึ้นครับนี่ฮะนี่เป็นข้อดีนะ Grok เช่นกันฮะถ้าคุณถามแล้วเนี่ยนะ สนใจลงทุนหุ้นแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง Grok มันมีความเป็นวิชาการมากกว่าด้วยกันนะครับ มันเป็นค้นข้อมูลจากเว็บไซต์ครับที่ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือครับมาตอบให้คุณนะเนี่ย มันจะมีที่มาครับคำตอบมีที่มามาจากไหนเนี่ยแม้ว่าเนี่ย เริ่มต้น สำหรับใหม่ทำไมครับศึกษาพื้นฐานตั้งเป้าหมายเปิดบัญชีหุ้นวิเคราะห์เลือกหุ้นนะเนี่ย เริ่มทุนแล้วก็ติดตามมันมีภาพด้วยนะนี่ Grok มันเจ๋งมากครับ เนี่ย มันให้ลิงก์เพิ่มเติมว่า ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมไปตรงไหนครับเนี่ย เด็ดไหมครับ สุดยอดฮะ Gemini ครับ Gemini หรือ Gemini นะ ถามคำตอบเหมือนกันนะดูกันตอบเนี่ย มันจะทำเป็น step by step ครับสำรวจความพร้อมเลือกแนวทางครับ เปิดบัญชีซื้อขายครับ DCA ครับนั่น DCA นะแล้วก็ VI นะฮะเนี่ย แล้วมันก็จะมี ติ่งท้ายว่า อยากให้แนะนำไหมว่าแอปไหน เหมาะมือใหม่พิเศษ อยากให้ช่วยสอนวิธีอ่านงบการเงินเนี่ยนะครับ นี่คือข้อดี AI ครับ มันจะไม่จบแบบห้วนๆไม่ตอบ แบบห้วนๆแต่มันจะชวนคุณคุยครับ จะมีใครที่ไหนครับที่ คุยคุณแล้วอยากคุยต่อครับถามจริงเหรอ AI เนี่ยแหละฮะ มันเหมาะมากสำหรับไดโนเสาร์นะครับที่มีคนชวนคุณคุยต่อครับนะฮะ ใครก็ตามที่ปิดใจนะครับปิดใจต่อสิ่งต่างๆนานามักจะ มีความเหงาในตัวครับดังนั้นเนี่ย เปิดใจ คุยกับ AI ครับแล้ว AI จะชวนคุณคุยต่อครับแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะฮะ ต่อมาครับอีกคำถามหนึ่งนะเอ๊ะ แล้วการเทรดล่ะ ถ้าเปลี่ยนคำถามนะ สนใจเทรดหุ้นล่ะเมื่อกี้ลงทุนใช่ไหม ผมเปลี่ยนคำถามว่าสนใจเทรดหุ้นแต่จะเริ่มยังไงเนี่ยมันตอบไหมเนี่ย นี่ ChatGPT นะดีมากเลยที่คุณใช้คำถามว่าเทรดเพราะว่าคุณอยากลงสนามจริงเนี่ยฮะ มันก็ตอบมาครับมือใหม่คิดว่าการเทรดหรือการเดานะเนี่ย ขั้นตอนอะไรเทรดหุ้นคืออะไรเลือกแนวทางเหมาะตัวเองเนี่ย day trade swing trade position trade เนี่ย เรียนรู้พื้นฐานตัดขาดทุน เงินที่ไม่กดดันเนี่ยเห็นไหมครับว่าเนี่ย แล้วมันก็อย่างครับเนี่ย ถ้าคุณอยากไปต่อเนี่ย มันชวนคุณคุยครับเนี่ย วางแผนเทรดไปง่ายๆตัวอย่างแผนเทรดมือใหม่วิธีควบคุม อารมณ์ตอนเทรดนะครับ มันเหมือนกับคุณ AI นะ มัน เหมือนคุณเข้าไปในห้องสมุด แล้วมันหาหนังสือให้คุณอ่าน มันหาหนังสือให้คุณหนึ่งนะแล้วมันอ่านให้คุณฟังฮะ มันสรุปจากหนังสือ แล้วก็ อ่านให้คุณฟังวันนี้ฮะ มันเด็ดขนาดนี้เลยนะฮะเนี่ยผมอ่านนี่เป็นต่อไปเป็น Grok นะ สนใจเทรดหุ้นเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ศึกษาพื้นฐานมากมันก็ตอบมาครับศึกษาพื้นฐาน mindset ตั้งเป้าหมายความเสี่ยงวิธีเทรดฮะเนี่ย แล้วก็มีลิงก์ฮะนี่เป็นสไตล์ของ Grok นะ ต่อไปสไตล์ของ คำตอบของ Gemini ครับ เทรดหุ้นนะบอกว่าเลือกสายการเทรด ฝึกอ่านกราฟกฎเหล็ก risk management เปิดพอร์ตใช้ stream ให้คล่องนะครับเนี่ยก็เนี่ย เจาะลึกเรื่องไหนดีก่อนนี้ครับระหว่างวิธีอ่านกราฟและ อ่านกราฟตั้งแต่เบื้องต้น การตั้งจุดตัดขาดทุนแบบเข้าใจง่ายเนี่ยเห็นไหมครับว่า แค่คุณเปิดใจนะถามมันนะมันจะชวนคุณคุยและสอนคุณ ในแบบที่ คุณแทบจะไม่พยายามแค่เริ่มต้นถามมันฮะ เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้กับ AI ให้กับไดโนเสาร์ว่า AI ไม่ใช่ศัตรูครับ AI คือเพื่อนที่ดีของคุณ เป็นครูที่ดีของคุณครับ เป็นผู้ช่วยที่ดีให้คุณฮะ อ่ะอีกคำถามนึงแล้วกันนะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบแชร์ประเด็นของพี่มาร์คมาเนลนี่ฮะ อยาก จะเรียนรู้ แนวทางการเทรด แบบ มาร์ค มิเนอร์วินี่ แต่ ไม่รู้ จะเริ่มยังไง นะจะเริ่มยังไง เอ้ยนะ ผมผิด ถามต่อครับ เนี่ย ตอบให้เรามาครับเห็นไหมครับว่าเนี่ย แค่คุณไปเจอ โพสต์จากที่อื่นมาใช่ไหมไม่คนแชร์โอ้ยคนนี้ดีน่าสนใจว่าคุณก็ใช้ AI ในการถามนะครับเนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยแค่ถามง่ายๆมันก็ตอบมาครับเนี่ย แนวทาง ของพี่มาร์คเป็นยังไงครับปรับ mindset ก่อนเข้าใจหุ้นที่เลือกเป็นยังไงครับ เนี่ย นี่คือเป็นการสรุปหนังสือที่พี่มาร์คเขียนมานะครับเดี๋ยวที่เข้าใจง่ายนะครับ หนังสือที่แกเขียน2เล่มมาเนี่ย สรุปนะครับเนี่ย ต่อไปฮะเนี่ย คุณอยากไปต่อช่วยได้นะเช่นสรุป SEPA checklist หุ้นสไตล์ ตัวอย่างแผนเทรด VCP มือใหม่ เห็นไหมฮะ โคตรดีอ่ะ AI โคตรดีอ่ะถาม Grok นะฮะ เนี่ย มันก็ใช้เวลาคิด นิดนึงฮะเพราะว่า Grok นี่ผมว่า Grok นี่ค่อนข้างช้าในการหาข้อมูลนะ เพราะว่ามันไปดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ที่มันคิดว่าน่าเชื่อถือนะแล้วก็ เนี่ยครับ เว็บไซต์มันดึงมาหมดเลยฮะ แล้วก็มา เรียกว่า analyze มาสรุปประเด็นเรียบเรียงให้คุณฮะเนี่ยนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย มันใช้เวลาหน่อย Grok เนี่ยในการหา คำตอบให้คุณนะแต่ว่า ค่อนข้างดีนะมันคล้ายกับวิกิพีเดียฮะวิกิพีเดียที่ทำให้คุณนั้นนะ เข้าถึงข้อมูลในแบบที่ มีที่อ้างอิงได้จริงนะแต่ว่าประเด็นคือ ความไม่ค่อยดีความจุดอ่อนของ Grok คือบางทีมันก็รีบเกินไปนะ มันก็จะมี ภาษาไอตัวอักษรภาษาจีนเข้ามาแทรกด้วยแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้าคุณอ่าน แบบเข้าใจบริบทนะเนี่ยก็แนวทางมักเป็นยังไงครับก็จะมีการเนี่ยศึกษาพื้นฐานซื้อก่อน วิดีโอฟรีจากไหนเนี่ยมันก็มีนะเนี่ยคุณก็คลิกลิงก์ไว้ได้นะเนี่ย เข้าร่วมคอร์ส อัปเดตเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย แหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมครับเนี่ย Gemini ล่ะเป็นยังไง Gemini เนี่ย เนี่ย มันก็จะตอบมาแบบผมว่า Gemini มันก็ คล้ายๆกับ ChatGPT นะ มีความเร็วครับแล้วก็แต่ว่าคำตอบก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะแหละครับ ผมว่าข้อดีอย่างนี้คือว่า คุณสามารถใช้ AI 3 เจ้าเนี่ย ในการช่วยกันหาคำตอบ จากคำถามเดียวนะ ให้คุณได้โดยที่ คำตอบของแต่ละเจ้านั้น มันมี detail ที่แตกต่างกัน ข้อดีคือมันทำให้คุณเห็นภาพที่มัน เห็น detail ที่มันมีความลึกซึ้งมากกว่าถามเจ้าเดียวฮะ get ไหมฮะเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเฮ้ย สนุกกันนะในการหาความรู้เนี่ย นี่คือ key สำคัญนะเป็น mindset เหมือนว่าถ้าคุณอยากจะ ผมว่าคุณต้องมีจิตใจ เปิดใจอยากเรียนรู้อะสำคัญนะ ถ้าคุณไม่เปิดใจเรียนรู้ผมว่าคุณไปต่อไม่ได้หรอก แต่คุณเป็นคนที่มีใจอยากเรียนรู้เนี่ยเฮ้ยอันนี้ใหม่เว้ยน่าสนใจว่ะ แล้วก็ถามเจ้านี้ได้แบบเนี้ยถามอีกเจ้านึงได้แบบเนี้ย ถามอีกเจ้านึงได้แบบเนี้ยมันทำให้คุณนั้นตื่นเต้นกับความรู้ใหม่นะ เป็นการเปิดโลกใหม่ครับ ใครก็ตามครับที่ มีความตื่นเต้นกับสิ่งใหม่นะผมว่าชีวิตเขาอะ มันจะมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ ไม่ห่อเหี่ยว ไม่หมดไฟไม่เบิร์นเอาครับเนี่ย นี่เป็นคำตอบของ Gemini ครับ แล้วก็อะไรครับเนี่ย ช่วยสรุป template เนี่ยพวกนี้ครับ ดีไหม ผมว่าดีนะก็และอาจจะ ช่วยให้คุณนั่นซึ่งเป็นคนที่เคยกลัวเทคโนโลยีนะครับ ได้เปิดใจเรียนรู้นะผมว่า AI ไม่ใช่ศัตรูครับ AI ไม่ใช่คู่แข่งแต่ AI มันสามารถเป็นผู้ช่วยคุณได้ครับคุณต้อง อยู่ เหนือ AI หรือขี่ AI ให้ได้ครับถ้าคุณอยากจะไปต่ออยากรอดให้ยาวนะคุณต้องขี่ AI ให้ได้ อย่าวิ่งตามมันครับ หรืออย่าปฏิเสธมัน แล้วก็ตามที่คุณปฏิเสธมันนะคุณจะกลายเป็นคนที่ เรียกว่าถูกผลัก ให้หลุดโลกไป ได้ในเวลาไม่ช้านะครับแต่ถ้าคุณใช้เป็นนะ คุณจะไปไกลครับเพราะว่า AI นั้นอ่ะ มันคือผู้ช่วยที่แข็งแกร่งครับที่ชาญฉลาดครับและทำให้คุณนั้น เรียกว่า ขับเคลื่อนให้คุณอ่ะผลักดันให้คุณนั้นไปได้ไกลกว่า การที่คนอื่นทั่วไปที่ไม่สนใจนะครับ ผมตีความนะว่า ในคน100 คนนะครับมันจะมีคนที่ ปฏิเสธ AI อ่ะ อยู่ ครึ่งหนึ่งเลย ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้เป็นนะผมว่าคุณจะไปได้ไกลกว่าคนส่วนใหญ่ได้แน่นอนนะ ขอแนะนำให้คุณเปิดใจนะครับเท่านี้นะครับสวัสดีครับ